คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม การพนันมีความเสี่ยงไม่แนะนำให้เล่น และทำตาม
โอเค สวัสดีครับ พบกับช่องของลุงสองนะมากันที่เกม Egypt Book นะกับ Lucky Time รอบบ่ายวันนี้นะบังนูรูนแจ้งเข้ามา 3 ค่ายเหมือนเดิมนะ ก็จะเห็นว่า Lucky Time อาจจะมีเกมขะเขากันไปนะ ทั้งซื้อทั้งปั่นนะ ใครถนัดแบบไหนก็ลองเลือกเล่นนะ แต่ลุงบอกไว้ก่อนนะ ไม่ได้การันตีแตก 100% นะ อันนี้ก็พยายามรอข้อมูลจากเพื่อนสมาชิกว่ามีใครปั่นอะไรแตกมั่งจะลองตามนะ ก็เป็นเกมที่ไม่ได้อยู่ในช่วง Lucky Time นะ เกมที่บางคนอยากเล่นเกมไหนก็เล่นกันไปนะ ส่วนคนที่เล่น Lucky Time แล้วได้ไม่ได้นี่ก็จะเอามาแจ้งในกลุ่มอันนั้นนะอยากให้ลองลอกลองตามดูนะอ่ะเผื่อใครอยากจะมีกลุ่มแบบนี้ก็ลิงก์คอมเมนต์แรกนะทางเข้ากลุ่มนะก่อนรับชมคลิปเหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะ มีหลายคนในกลุ่มบอกว่าเกมเวลามา Lucky Time นะถ้าเป็นสายซื้อนะ พยายามปั่นให้เข้าฟรีนะอย่าซื้อนะ ช่วง Lucky Time เขาบอกว่าเวลาปั่นเข้าฟรีได้จะมีอัตราการจ่ายที่ดีกว่านะ สำหรับช่วงเวลา Lucky Time อย่างเดียวนะ เดี๋ยวลองมาดูกันว่าถ้าลุงจะปั่นอย่างเดียวจะมีโอกาสเข้าฟรีมั่งไหมนะ ถ้าพูดมาลักษณะนี้กูว่าเลยนะเชื่อเลยหนึ่งอย่างนะเข้าฟรียากแน่นอน ปั๊บ A มาก่อน ขยับอุ้ย Y มาบ่อย Y มาบ่อยนะ เติมมา 20,000 นะ ขยับ bet 100นี่สบายเลยทุน 20,000 อ่ะ ปั๊บเข้าไปข้อดีของการใช้ทุนเยอะพูดประจำเลยว่าเราเล่นง่ายนะเราสามารถปรับ bet ต่ำ bet สูงได้แล้วแต่จังหวะเราเลยนะถ้ามึงไม่ขาดสติจนแบบ อัด bet สูงซะจนหมดไวนะ20,000ไม่ใช่มึงไปอัด bet ละพันแป๊บเดียวก็หมดดี 20,000 เล่น bet 100ไปลูก bet 100 bet 50อะไรนี่สบายใจได้เลยนะ พอถูถูไถๆได้แหละเพราะว่า bet 150หมุนก็แค่ 5,000 ใช่ไหม แล้วโอกาสที่มันจะแดกทั้ง 5,000 อ่ะเป็นไปได้น้อยนะอย่างน้อยๆก็มีอัตราการจ่ายบ้างแหละ ถ้ามึงจะแดกสัก 4-5,000 จริงก็โอ้โหหนีไปเกมอื่นเถอะแสดงว่าอัตราการจ่ายแกว่งอะไรแบบนั้นอ่ะ ตั้งใจมาแดกเราแน่นอนนะเดี๋ยวมาดูกันว่า50หมุน bet 100นี่จะเหลือเท่าไหร่นะจากทุน 20,000 กัน ความหวังอ่ะความหวังคือเข้าฟรีสักรอบนะลองดูติดไม่ติด 5,000 บาท bet 150หมุนดูสิจะเหลือเท่าไหร่นะ ใจอ่ะอยากให้เหลือเกิน 17,000 นะ ถ้าต่ำกว่า 17,000 นี่ติ้งต่างไปเลยว่าโอ้โหทำท่ารอบนี้จะชนะยากนะ ยังไม่เห็นพี่เสกกูทำงานเลยยืนมึนๆโง่ๆอยู่2ตัวนั่นแหละ พันนั่นเลยเดี๋ยวพอทำงานปุ๊บก็นั่นอ่ะไม่ลงล็อกอีก เสกเอ้ยพี่เสก วายแถว2มาแล้วติดบ้างไหม ป๊าบได้มาเบานิดเดียว แม่นะคิวลง3ไปดิ คิวแม่เป็นสีแดงเอ๊ะวาย2ตัวเลยสวยคิวได้ทำงานนะมึงได้ทำงานนะ320ยังพอมีขยับบ้าง มากันต่อเกมที่ไม่มีขยับตัวคูณนะการคำนวณก็มีแบบนี้ให้เห็นบ่อย ถ้าไม่มีขยับตัวคูณนะลูกต่อเนื่องมาบ่อยเอาดิ แต่ตราบใดถ้ามีขยับตัวคูณมานะเกมไหนจำไว้เลยถ้ามีขยับตัวคูณนะการคำนวณหมดสิทธิ์โบ๊ะบะนะมีแต่มันน้อยไง ปั๊บเข้าไปแบบนี้เขาเรียกว่าไม่มีตัวคูณกำหนดนะ ไปเรื่อยเลยบางทีอาจจะ 5-6 ครั้งติดเลยก็ได้ ปั๊บมึงดูดิวายแถว2มาคิวไปต่อนั่น ขยับปั๊บแล้วก็วายแถว4ไปต่อเลยไหม มีไหมสักตัวหนึ่งยังขยับอยู่มึงดูดิ ดูมัน 1,000 กับ 60 บาทนะอุ้ยถือว่าจ่ายค่อนข้างดีเลยนะ แบบนี้พอเล่นกันได้ยาวๆนะถ้าแบบนี้ ลุงขออยู่เบ็ด100รอบนี้ขอเป็น80หมุนเปิดเทอร์โบมั่งนะ จ่ายดีจัดจ่ายดีจัดตอนนี้นะตอนนี้นะย้ำว่าตอนนี้ยังจ่ายดีอยู่นะ ดูดิ40มาเจไหมแม่เป็นงูอีกยากเชียว เป็นตัวแพงตัวยากเลยนะถ้าเป็นงูพวกนี้ ปั๊บลูกเคมา ตอนแรกลุงบอกแล้วว่าขอให้เกิน 17,000 ไว้ก่อนนะตอนนี้ 19,000 นะหายไปไม่ถึงพันนะถือว่าใช้ได้เลย แม่วายเชื่อมแถว2ไม่ติด เดี๋ยวขอ80หมุน 8,000 นะจะเปิดเทอร์โบเร่งมันสักหน่อยสิ เปิดบางครั้งการไปเร่งทำให้ scatter แม่งร่วงมาง่ายกว่าเดิมนะตอนนี้ scatter ค่อนข้างจะร่วงน้อยเชียวนะ ปั๊บเข้าไปอีก3หมุนบึบไม่ติด2หมุนบึบไม่ติด1หมุน แล้วก็สุดท้ายมายังขยับอยู่หน่อยหนึ่ง10ไม่ลงนะสุดท้ายมาเคมาเอาอีกนิดนึงกลับมาอยู่ 1,900 ที่กลับมาอยู่ 19,000 ได้ไหม แม่ไม่ถึงนะ 18,783 บาทหายไป 1,300 แจ่มแมวเลยนะขอเป็นเทอร์โบกับ80หมุน bet 100เหมือนเดิมนะ รอบนี้ 8,000 บาทเอา 8,000 บาทมาเล่นมั่งลูกอุ้ย แม่งูคิดว่าจะมาซะแล้ว เสกแล้วโอ้โหเสกตัวเจมานะ เสกทั้งทีขอแพงๆได้ไหมวะ เสกน้อยมากเสกน้อยมากแต่คำนวณยังโอเคอยู่ เสกน้อยคำนวณโอเคเลือกเอาอะไรนะเอามีคำนวณดีกว่า บางทีเสกแล้วแม่งไม่ใช่มันจะตรงล็อกนี่ เสกให้ด่านะเสกให้ถูกด่าบางดอกนะ กางเขนมา ครับไม้เท้าเป็นกรอบทองอุ้ยกางเขนหนึ่งมา แม่งขอไม่ค่อยได้นะขอของแพงๆนะ ติดแต่ตัวถูกอยู่ตอนนี้ ปั๊บเข้าไปมีอะไรเชื่อมั่งเคหนึ่งมาไม่ติดนะโอ้โหคิวมาเต็มพิกัดเลยกรอบทองสองตัวเป็นตัวอะไรกางเขนอีกแล้ว แม่งมันไม่ค่อยลงล็อกเว้ย scatter สองตัวอยู่ข้างหลังคิวมาสองไหมไม่ติด เจไป อุ้ยพอชุดนี้แม่งไม่ค่อยเดือดไว้ bet 180หมุนชุดนี้ไม่เดือด พูดเลยว่าไม่เดือดดูดิเสกมาทั้งทีแม่งเสกไม่ได้คำนวณชิบหาย ขอเป็นแบบเสกมีคำนวณดีกว่านะถ้าเกิดจะเสกแต่ละครั้งนานๆมาทีนึงอะ10มา คิวไปถึงคิวแถว3ติดอยู่นั่น คิวมาอยู่โหมีตัวอะไรติดบ้างวะนั่นไม่ใกล้เลย3 scatter อุ้ยอยู่นิ่งๆกูว่าติดแล้ว ไหลมาลูก แม่งแบบนี้กูจะต้องซื้อไหมวะแม่งช่วงแรกมาเหมือนกับจะมาดีเลยนะคำนวณข้างนอกนะ ตอนนี้เริ่มคิดหน้าคิดหลังอีกแล้วแม่งไม่มาเว้ย คิวไปก่อน scatter เพิ่งจะ1ตัวเองเหรอวะ scatter ตกน้อยมากนะอุ้ยลูกกระตามา120มากันต่อคิวลง1ไหม คิวลง1ไหมแม่ไม่ลงนะลุ้นในสีเขียวแม่งเป็นสีชมพูมาเฉยตัวเจ กับทองไม่มี ปั๊บเข้าไป แม่ไม่ไหลโอ้โหไม่เดือดแล้วเว้ย ช่วงแรกยังเดือดอยู่ดีๆเนี่ยทำไมอยู่ดีๆนิ่งซะงั้นนะ อยู่ดีๆมันนิ่งซะงั้นนะกรอบทองเป็นตัวคิวไหมเป็นกางเขนเอ้ยไม้เท้า มีแววโดนซื้อว่ะ เหี้ยคำนวณแบบไม่มาเลยเว้ย scatter 2ยังไม่ติด scatter 3ลุ้น1ตัวเข้า bet 100ปั๊บปั๊บเฮ้ยยังไม่ติดอีกโอ้โหเคช่องหนึ่งวะ อึ๊บ ไม่โอ้โห แม่งเอ้ยนานๆจะมาได้ลุ้นนะตอนนี้ตามทุนอยู่ประมาณ 7,000 บาทจะขยับ bet 200ด้วยจะซื้อได้หมดนะ ถามใจลุงลุงขอเลือก bet 100อีก50หมุนนะ ยังไม่อยากซื้อว่ะกลัวซื้อแม่งไม่จ่ายจะพาหงุดหงิดนะ เกมอื่นเดี๋ยวอดเล่นกันหมดนะเสกมาสวยโอ้โหพี่งูมาแล้ว300นะ เสกมันต้องแบบนี้ดิวะ scatter แม่งหายสาบสูญไปไหนวะ ดูทรงแล้วยังไงถ้าไม่จ่ายรอบนี้คงต้องซื้อแหละ ถ้าไม่ซื้อคืออยู่ไม่รอดแน่นอนนะเพราะมันไม่เข้าเลยไงดูดิ ปั่นก็ปั่นตั้งเยอะแล้วนะแบบเฉียวได้แค่ครั้งสองครั้งมั้งได้ไปเฉียวอยู่นะ ดูดิ scatter แม่งไม่มาเลยเว้ยเอาหายไปหลายช่อง ก็ยังไม่มา ปับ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 คิวลงสองไหมยังอยู่ไว้แถวสามลูกตาไปต่อ แล้วมันไม่มีตัวคูณดิมาก็ไม่มีตัวคูณนะ scatter หนึ่งตัว ดูซิว่ามันจะมาสักกี่รอบ scatter ปาบเข้าไป ไหลมาลูกกรอบทองเป็นตัวอะไรเอ่ย งูอีกแล้วมาของยากซะงั้นนะ อีก26หมุน 12,000 ตอนนี้เหลืออยู่ ยังไม่มาอีกยังไม่กดหยุดแล้วก็ซื้ออีกนะ ยังไม่กดหยุดแล้วก็ซื้ออีกนะ ปั๊บแม่ไม่ไหลโอ้โหเกมนี้ ปกติก็เล่นชนะมันยากอยู่แล้วนะสำหรับลุงนะคนอื่นเล่นทำไมมันง่ายจังวะ เราเล่นเกมนี้แม่งเสกไม่ค่อยลงล็อกเว้ย ปั๊บเข้าไป ตึ๊ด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 เจมาขยับวาย2กับ4ไหลไหมเอ้ยมีอะไรมั่งใกล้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 ลูกกระตาไม่1,080ไม้นี้พอมีน้ำมีนวลหน่อยไม่ติดตัวเคอีก แม่งไม่รอดกูยังไงต้องซื้อว่ะ660ชุดนี้ อุ้ยเชื่อมาอีก150ตัวอักษรเต็มกระดานเบาโคตร10มาต่อไว้แถว3ปั๊บ ปั๊บมากันต่อตัวเจมีวายไม่วายแถว4ลูกกระตาลง1ไหมไม่ลงนะลูกกระตาไปลง2แทนนะ2 scatter ทำไม scatter มันหายากเหลือเกินว่าเกมนี้แม่งถูกซื้อจนได้ดูทรงแล้ว นี่ปั่นว่าใช้ bet สูงปั่นหานะยังไม่ติดอีก แล้วเขาบอกว่าถ้าซื้อเข้าไปอ่ะไม่ค่อยจ่ายซะด้วยดีปัญหาเนี่ยไม่อยากซื้อตรงนี้แหละเรื่องของเรื่องอ่ะ แต่ถ้าตอนนี้ไม่ซื้อก็ไม่รู้จะซื้อตอนไหนยิ่งหมุนทุนก็ยิ่งหายนะข้างนอกก็ไม่ค่อยจ่ายนะมีสองทางคือเลิกออกให้ไวกับไปต่อให้หมดนะ ไม่ต้องถามเลยว่าลุงจะเลือกเส้นทางไหนนะสายนักเลงลุงเดินมาก่อน 7,500 ลองดูที่มี scatter เพิ่มจาก4ไหมเป็น5 ก็พาเครียดอีกคราวนี้ เอาไงดีวะเอาช่องทางไหนมารวยดีวะ ระหว่างหมุนน้อยคูณเยอะ หรือว่าหมุนเยอะคูณน้อยนะ เราก็คนไม่โลภอยู่แล้วนะขอเป็นหมุนน้อยคูณเยอะ คูณ10แม่งมาเลยเอา ไปวัดกันให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยนะจ่ายไม่จ่าย1มาตัวเคขยับ800ปึ๊บเจลง1ไหมเอ้ยขอเจช่อง1เดี๋ยววะแม่ไม่ติดนะ ไม่ติดนะ850ยังไม่เข้าโอ้โห2หมุน1หมุน นี่เป็นไงล่ะขยันซื้อขยันซื้อดีนักเจมา240ไม่มีตัวน่าสนใจเลยอ่ะโอ้โห โคตรเจ็บเลยจ่าย1,095แล้วกูก็เลือกเกมนี้มาเล่นด้วยแล้วดูจ่ายดี90รู้สึกจะ 6,000 นะถ้าจำไม่ผิด แม่งให้หมดแม็กไปเลย โอ้โหไม่ถึงอีกต้องเป็น80 86,000 น่ะถึงแล้วล่ะ เอาไงดีวะหมุนเยอะหมุนน้อยหมุนเยอะหมุนน้อยแม่งใจอยากรวยทางลัดเลยวะ ทางลัดมันต้องไป5หมุนคูณ10เว้ย ขี้เกียจมานั่งลุ้นหมุนอ่ะถ้ามาก็ติดไปเลยเอา ถ้าไม่ติดรอบนี้ก็แยกกันตัวใครตัวมัน160มา คิวมา ไม่ติดก็แยกตัวใครตัวมัน กางเขนยังไม่ติดที เอไปต่อนะนั่นคูณ13แล้วเอไปต่ออุ้ยสวย1,870เอาหน่อยมีไหมแม่ไม่ถึงนะวายไปรอกองกันเต็มนะ 2,312 บาทนะ ไม้นี้ถือว่าแบบกูได้แล้วกูก็พอหายใจคล่องนะ 2,312 ยังไงก็มีซื้ออีกแน่นอนนะถ้าระดับ 2-3 พันแบบนี้อ่ะ3หมุนลูกปึ๊บไม่ติดนะ2หมุนฮึบ มากันต่อลูก10เบาๆกางเขนลง2ปึ๊บ10แม่งเอ้ยลงตัวยาก1หมุน ยังไม่ติดอีกสุดท้าย อุ้ยเคมาอยากได้ตัวแพงมั่งเว้ย เอ๊ะเอ้ยกางเขนมาโอ้โหงูยากเชียว 3,300 นะ อุ้ยทำยังไงถึงจะชนะมันได้ว่าเกมนี้ อย่าเป็นคนที่ชนะเกมนี้ยากซะด้วยนะแล้วยังจะมาเล่นนะเพราะเห็นว่า Lucky Time มาอยู่นะขอเป็น bet 100ไปเลยลูก50หมุนเทอร์โบ ไม่เอาละ ซื้อก็ไม่จ่ายนะมาวัดดวงข้างนอกดีกว่าเผื่อติด bet 100ได้มา 7,000 กว่าบาทเดี๋ยว10มา เอาหน่อยเว้ย คิว มายังไม่ติดดวงตาหนึ่งไม่ไหล ใจคอแม่งไม่มีอะไรเข้าทางเราสักอย่างเลยตอนนี้ มันแม่งยั่วให้กูหมดยังไงไม่รู้นะหลังจากที่แดกเขามาเยอะนะสมน้ำหน้าเลยตอนนี้ สมน้ำหน้าเลย ปั๊บเสกสวยๆ10มา80เอามาก่อนล้างกระดานคิวลงหนึ่ง ไม่สว่างเลยเปลี่ยนเป็นกางเขนติดมาอยู่ไว้แถวสอง ไหลไหมไหลมาอีกนิดนึงโอ้โหตัวคูณไม่มี ตัวคูณไม่มีก็ไหลตามยถากรรมไปแล้วกัน ปั๊บเข้าไปหายไปครึ่งจอกรอบทองมีโอ้โหกรอบทองแม่งของยากทั้งคู่ A มาก่อน QA ไปต่อ งูไปต่อ100ไอ้ยานิดเดียวไปหายอุ๊ยนกมาไหมนกสามหัว นกสามหัวไม่ติดสักหัวหนึ่งไอ้ชิบหาย สามหัวแต่ไปอยู่แถว2 3 4นะมันต้องอยู่1 2 3 10มา ขยับอีก19หมุนยังขยับอยู่ เตกมาสวยๆตัว A 155นะ เอาจัดไอ้ชิบหาย scatter ไม่เข้าจริงๆไว้ทำไมมันยากมันเย็นแบบนี้ว่า scatter เกมนี้ กางเขนไม่ติดนะสีน้ำตาลเหมือนกันแต่เป็นเลข10 20,000ไปไปมามาก็ไหลลงไวเหมือนกันนะดูมันไหลดิ เหี้ยบทไม่จ่ายนี่คือไม่จ่ายกูก็ไม่จ่ายนะกูไม่สนด้วยจะพระอิฐพระพรหมที่ไหนมาก็ไม่จ่ายกรอบทองมา2ตัวโอ้โหตัวอักษรอีกแล้วไอ้เหี้ยติดกรอบทองได้ตัวอักษรนี่นะ บับเข้าไปตัว A มา10ไปต่อบับเข้าไปเต็มกระดาน320มีอะไรเชื่อมมั่งโอ้โหหมาป่าย มึงเสกทั้งทีมึงเอาตัวแพงนี่นะมาเสกเขานะ10ลง1ไหมไม่ลงอีกเคมา ปึ๊บมาไหมสักตัวไม่ตีดีก็คู กูระท้อกูระเหนื่อยเล่นยังไงดีวะขอเล่นเป็นเบ็ด200เลยแล้วกันแม่งเผื่อผีเข้ามันนะ ปั๊บปั๊บมีสักไม้ไหมสักไม้ไหมกูเล่นเบ็ดสูงแล้วนะ200คิวไปต่อ A ไปต่อกลางงกลางหันกลางเขน ติดมาเต็ม600ขยับมาหน่อยนึงกางเขนมากรอบทองเป็นตัวอะไรเอ่ย กรอบทองเป็นโอ้โหลูกกระตายากเชียวมึง ลูกกระตายากเชียวเอลงหนึ่งไม่ติดมาขยับมา2 scatter ตอนนี้ ยากที่จะเข้า scatter กูไม่ลุ้นนะ scatter ลุ้นแตกนอกดีกว่า ปั๊บเข้าไป scatter ไม่หวังแล้วลุ้นแตกนอกดีกว่านี้ลุ้นแตกนอกดีกว่าแม่ไม่ไหล ไปต่ออุ้ยกูมันเว้ย30หมุนนะ6,000ไม่ถึงอยู่อุ้ย3 scatter เฮ้ยเชี่ยเอ้ยมาหยุดกูคิดว่าติดแล้ว ปั๊บ 900ปึ๊บ ตอนแรกว่าจะหยุดเหมือนกันแน่งไม่หยุดแล้วเอาให้หมดซะ สมพรปากว่าพอเอาให้หมดมึงแดกกูเลยนะ ปึ๊บมากันต่ออยู่ไม่หมดง่ายไม่หมดง่ายแบบนี้ ไม่หมดง่ายแล้วแหละไว้แถวสองลูกกระตาไปอีกแผงหนึ่งอ่ะ ปึ๊บแม่หน้ากากเสือกูมารออยู่นานนะไม่ติดนะ 1,617 ไหลต่อลูกเจมาเต็มเต็ม เจมาเต็มเต็มคิวลงหนึ่งไม่ติด ส่งไม่รอดส่งนี้ส่งไม่รอดชัวร์ ชัวร์ทรงนี้อ่ะกูต่อให้ขยันเสกไงก็ส่งไม่รอดเนี่ย เรียบร้อยนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้วันนี้พอละเหนื่อยโอเคไปละบ๊ายบาย